อย่างที่ทราบนะครับ วันดีคืนดี อยู่ๆก็มีมนุษย์ ที่ ไม่ยอมเผยหน้าไปร้องเรียนนะครับร้องเรียนเสร็จอ้าว พอทางพวกผมไปถามเขตแล้วใครร้องเรียนก็ไม่ยอมบอกว่าใครร้องเรียนนะครับเขตเขตก็บ้าที่สองคนนะครับคนสองคนไปเชื่อเขาไปเชื่อว่าเออเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมาปลูกลุกล้ำแล้วก็เออกีดขวางกัน เอ่อทางเดินทำให้เอ่อคนอื่นเดือดร้อนไอ้คนที่เดือดร้อนเนี่ยผมว่าไม่มีใครนะผมว่ามีไอ้โรคจิตอยู่คนสองคนนะครับเพื่อให้เกิดความถูกต้องและสมบูรณ์แบบเลยต้องรบกวนพี่น้องมาลงฉันทามตินะครับว่าสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยนะเพื่อให้เขตเห็นว่าเราทำเนี่ยไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ส่วนส่วนตัวมันเป็นผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับเนื่องจากพื้นที่สาธารณะแห่งนี้นั้นเดิมเป็นที่ที่ชาวชุมชนลานมะขาม-บ้านหม้อเคยได้ใช้ประโยชน์มาก่อนในช่วงก่อนก่อนมีการสร้างเขื่อน แต่เมื่อมีการสร้างเขื่อนแล้วพื้นที่นี้กลับกลายเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมเพราะคนงานสร้างเขื่อนได้ขุดกองเศษดินนะฮะและก็เศษหินจากลำน้ำขึ้นมาและยังนำเศษปูนพร้อมทั้งเศษวัสดุที่เหลือจากการก่อสร้าง มาทิ้งไว้ในบริเวณนี้นะครับจนล้นจนถึงพื้นผิวของถนนและทางเขตบางกอกใหญ่ยังได้นำถังขยะมาวางไว้เป็นที่รวบรวมขยะนะครับตามที่เราทราบกันอยู่นะครับจาก <coughs> จากการเก็บขยะจากสถานที่ต่างๆมาวางกองไว้ในในบริเวณนี้ซึ่งได้ก่อให้เกิดกลิ่นเน่าเหม็นสร้างความเดือดร้อนรำคาญแก่พี่น้องประชาชนในชุมชน อีกทั้งคนงานก่อสร้างได้มีการก่อสร้างเรือนพักคนงานขึ้นพร้อมทั้งยังสร้างห้องน้ำขึ้นใช้ในการขับถ่ายแต่เมื่อย้ายแคมป์งานออกไปกลับไม่ยอมรื้อกลบฝังให้เรียบร้อยทำให้เป็นที่อุจจาตาแก่ผู้มาในบริเวณนี้เป็นอย่างยิ่งซึ่งในส่วนของห้องส้วมห้องน้ำคนงานก็ยังทิ้งไว้หลายจุดโดยไม่มีการกลบฝังซึ่งทางชุมชนชาวลานมะขาม-บ้านหม้อผู้เรียกร้องทำหนังสือชี้แจงให้เขตบางกอกบางกอกใหญ่ คืนพื้นที่ให้แก่ทางชุมชนการสร้างศาลชุมชนและสนามเปตองนั้นในบริเวณนี้เดิมทีชาวชุมชนตั้งใจจะสร้างศาลและสร้างศาลและสนามเปตองให้อยู่ในระดับพื้นเดียวกับพื้นถนนเหมือนดังที่เราได้สร้างลานกีฬาเพราะพื้นที่บริเวณที่เป็นเดิมดินที่คนงานสร้างเขื่อนนำมาทิ้งไว้จำนวนมาก ถูกถูกทิ้งหมักหมมเป็นเวลาแรมปีประกอบกับสันแนวเขื่อนเดิมที่ผู้รับเหมาหลบไป สร้างในแนวใหม่เพื่อประหยัดต้นทุน แต่กลับทำให้เกิดผลเสียกับชาวชุมชนทำให้แนวลำตะคองคับแคบลงกว่าเดิมมากกว่าสองเมตรอีกทั้งแนวสันเขื่อนเดิมนั้นมีแนวยาวและมีขนาดใหญ่มากซึ่งพวกเราได้ลองพยายามทุบแล้วแต่ไม่เป็นผลจึงทำให้ต้องสร้างศาลชุมชนและสนามเปตองในบริเวณนี้มีความสูงมากกว่าระดับความสูงที่เราได้สร้างลานกีฬาไปก่อนหน้านี้ขณะที่กำลังก่อสร้างก็มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง จากสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ มาสนับสนุนและให้กำลังใจว่าไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งทางชุมชนก็เข้าใจมาโดยตลอดว่าทางสำนักเขตคงจะมีการดำเนินการทางเอกสารไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะชุมชนมีความเดือดร้อนเรื่องขยะและทางเข้าออกที่สัญจรผ่านและทางชุมชนของเราก็สนับสนุนให้มีการบูรณะบริเวณที่ทิ้งขยะบนลำรางลำคลองสาธารณะดังกล่าว โดยเทคอนกรีตและเพื่อประโยชน์กับทางชุมชนเห็นว่าบริเวณดังกล่าวอาจจะเป็นที่ออกกำลังกาย วงเล็บลานกีฬาต่อต้านยาเสพติดจึงได้ทำเป็นสนามเปตองและสามารถทำเป็นที่ประชุมของชุมชนได้ด้วยและปัจจุบันชุมชนของเรายังใช้ประโยชน์เป็นที่ประชุมของชุมชนประชุมของสำนักงานเขตบางกอกใหญ่เจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังได้มาอาศัยพื้นที่นี้ในการดำเนินให้เกิดประโยชน์ ซึ่งในข้อเท็จจริงทางชุมชนของเราได้มีการขออนุญาตดำเนินการบูรณะพัฒนาและสร้างสรรค์ชุมชนดังกล่าวในคราวเดียวกันไปก่อนดำเนินการแล้วจากเหตุผลดังกล่าว การดำเนินการก่อสร้างศาลชุมชนร่วมกับการพัฒนาที่ดินที่บริเวณที่ทิ้งขยะชุมชนเป็นลานกีฬาโดยไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการศาลชุมชนดังกล่าวไม่ได้กีดขวางทางเข้าออกของคนในชุมชนที่สัญจรแต่อย่างใดดูจากรูปที่เราถ่ายไว้นะครับอันนี้ก็คือการต่อสู้ที่พวกเราจะต้องร่วมมือร่วมใจกันนะผมอยากให้พวกเราและชุมชนข้างเคียงสามัคคีกันไว้นะครับคนแค่คนสองคนนะครับ มาร้องเรียนเขตก็บ้าจี้ไปเชื่อเขาโดยยังไม่ได้ทำประชามติเลยตรงนี้จึงอยากจะทำทำประชามติเพื่อให้ทุกท่านได้มีส่วนต่อสู้ว่าที่พวกเราทำเนี่ยนะครับเราไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของคนใดคนหนึ่งถูกต้องไหมครับพี่น้อง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านคิดว่าถ้าท่านคิดว่าตรงนี้เป็นประโยชน์กับพวกท่านน่ะผมจะขอฉันทามตินะครับโดยการยกมือว่าที่เราต้องทำทำตรงนี้เนี่ยเพื่อประโยชน์ของเราทุกคนถูกต้องไหมครับ ถ้าอย่างนั้นใครเห็นด้วยยกมือด้วยครับ นะครับเพราะว่าเราทำเนี่ยเราไม่เพื่อประโยชน์ของคนใดคนคนใดคนหนึ่ง เราทำเพื่อประโยชน์ของทุกท่าน ให้เขตเห็นว่าที่เราทำเนี่ยเราทำฉันทามติจริงๆเราทำเนี่ยเราทำเพื่อพี่น้องประชาชน ไม่ได้มีประโยชน์แอบแฝง
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน ดอทคอม